ติ๋ม ทำเป็นแบบ innocent ไม่รู้เรื่อง มันเลยไม่เล่นอะไรกูตั้งแต่แรกมันไม่ระแวง สวัสดีพี่แหวนครับนะ ใช่ นะ มันกลัวมันอิจฉากันเองก็ดูแต่ละคนดิ เพราะว่าคนดูมันมีอยู่แค่นั้น คนดูมีอยู่แค่นั้นจริงๆนะ ไออดไปไล่คนดูยี่สิบคนอย่างเงี้ย ใครจะอยู่ครับแล้วไปใช้เขา ใช้ใช้เขาเสียเสียให้หายไปใช้เขาทำในเรื่องที่แบบ โดนร้องทุกข์แจ้งความอ่ะเออผิดกฎหมายอ่ะไปถ่ายเขาหน้าศาลอ่ะ เรื่องถ่ายหน้าศาลนี่เรื่องใหญ่นะครับไปจู้หน้าเขาเนี่ย พี ดี พี เอ เนี่ย แต่ถึงเวลาไม่มีออกมาช่วยทำไมไม่บอก เอฟ ซี ก็ช่วยล่ะ เห็นไหม แต่ถ้าพวกมันเปิดรับบริจาคเองไปช่วยใครก็ไม่รู้ลอกตาไปช่วยลุงอะไรก็ไม่รู้มันเปิดกันได้ แต่ถ้ามันเคยพูดไหมให้ไปช่วยไอ้หอนไอ้หอนมึงฟังกู นะหมาจรจัดเนี่ยแหละมึงฟังกู มันเคยประกาศให้ เอฟ ซี ไปช่วยมึงไหม เอาเราไปช่วยหน่อยนะ เอฟ ซี ตอนนี้หอนเนี่ยกำลังเดือดร้อนต้องต้องจ้างทนายต้องหาเงินจ้างทนาย ไปช่วยคนละห้าไปช่วยกันแบบ อะไรนะ ด้วยเสน่หา ไม่ต้องปักหมุดทักไลน์กันไปเลยแล้วก็แล้วก็ช่วยกันหน่อยห้าบาทสิบบาท ไอ้หอนกูถามมันเคยประกาศบอก เอฟ ซี แบบนี้ไหม ฟังกูเนี่ย สอดเขาต้องการความช่วยเหลือฝั่งกูช่วยกันเลย กูเนี่ยพามาประมูลให้สอดเลยฟรีๆ สององค์เดี๋ยวประมูลอีกองค์นึงอ่ะเดี๋ยวใครอยากได้ เดี๋ยวรอท้ายรายการ นะครับปางสะดุ้งมารมีองค์เดียวกูนาดูน มูลค่าเป็นหมื่นเดี๋ยวใช้ประมูลเอาเริ่มต้นที่หนึ่งพันใครได้เยอะใครใส่เยอะสุดเอาไปเมื่อวานนี้ได้ไปสี่พันห้า ไม่ต้องโอนให้ธนันโอนตรงหาสอดเลยแล้วเอาสลิปมาเดี๋ยวธนันส่ง ส่งพระให้เองส่งให้ค่าส่งไม่ต้องออกเดี๋ยวเป็นคนออกเอง นะ เออได้วิวหลักแสนเลยใช่ไหม อ่าขอบคุณครับอ่านไม่ออกคุณอะไรชัยเนี่ยนะครับนะ <laughs> มันเคยไหม เฮ้ยช่วยอดมันหน่อยไอ้แกอดเนี่ย เอฟ ซี ครับไอ้แกอดโดนคดี เราเอ่อมีใครมีน้ำใจไปช่วยหน่อยนะครับไอ้แกอดนะ มันต้องใช้ทนายต้องมีค่าใช้จ่าย ขี่รถไปขี่รถมาค่าน้ำมัน นะ มันเคยประกาศมัน เอฟ ซี ดูมันเป็นพันมันเคยประกาศไปช่วยไหม มึงดูกันก็แล้วกันน้ำใจพวกมึงอ่ะ มึงยังคบกันอยู่เหรอ เออ ฟังกูนี่ช่วยกันทุกคน ใครโดนก็ช่วยกูโดนก็มีคนช่วย ใครโดนเขาก็ช่วยกันคนละไม้ละมือ นะถึงไม่กลัวไง นะ ทากุชินะ นะครับ นาทีออกมาแจ้งมีสายรายงานมา อ่ะ เออมีโทนลิงคุณลิงลีครับ มีสายรายงานมา กัดกัดกันแล้วนะครับนะ ก็ยังแปลกใจว่าวันที่มันไปขอนแก่นมันเรียกระดมพลไม่มีใครไปเลยมีสิบตะลึงหน้าโง่ไปอยู่คนเดียว ที่แปลกของใครก็เพื่อนนอกนั้นไม่มีใครไป ก็เพราะอะไรครับเพราะไม่มีใครเอามันพวกมันเห็นแก่ตัว นะ กลุ่มอีคนใส่หน้ากากมันเป็นกลุ่มที่เห็นแก่ตัว เวลามันช่วยคนอื่น คนรอบตาอะไรเนี่ยตาเป็นต้อเป็นอะไรเนี่ยอยู่นครปฐมเนี่ย ไม่ได้เป็นคนที่มาช่วยเหลืออะไรมันเลยมันยังไปบริจาคช่วยเขา คนที่บุรีรัมย์มันก็ไปเปิดปักหมุดเปิดรับบริจาคช่วยเขาแต่พวกเดียวกันน่ะ มันไม่เคยช่วยเลยนะ อยากได้แต่ไม่มีไลน์ โทรศัพท์มาอย่างเดียว โทรศัพท์มาอย่างเดียวนะครับนะโทรศัพท์มาอย่างเดียวเออ นะ เดี๋ยวปักหมุดเบอร์โทรให้ สวัสดีคุณแมรี่นะครับนะ ทำไมพวกมึงคิดไม่ได้วะ ผมก็งงเหมือนกัน เฮ้ยมันคือมันไม่ใช่ว่ามันคดีที่แบบว่าไปทำขึ้นมาเอง คดีที่ มันนั่นแหละเป็นคนวางแผนให้พวกนี้ไปเล่น อย่างไอวีอดอย่างเงี้ยนะ เออ อย่างไอวีอดแบบเนี้ย คุณมายุรีบอกไอ้สิบหลึงก็โง่ทำไมไม่ตามคดีน้อง ทำไมไม่ตามครับ มันนึกว่าจะมี จะมี จะมีคนมาเยอะ เพราะว่าไอ้เงิบเนี่ยประกาศประกาศไปทั่ว ประกาศไปทั่ว เออ นึกว่า เอฟ ซี จะโผล่กันมาเยอะไม่มีหมาตัวไหนไปเลย นะขึ้นมาเห่าห้อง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 ครู กลัวตายละสวัสดีคุณไพศรีครับนะกราบนมัสการพระเจริญนาเมตินะครับ นะข่าวล่าสุดเลยแล้วเนี่ยรอดูมันเถียงดูที่จะจริงไหม <laughs> กูบอกแล้วมันไม่ช่วยใครหรอก ไอ้นี่มันเห็นแก่ตัวจะตาย น้ำใจมันมีที่ไหนนะ แล้วไม่มีใครมาเลยครับ เขาบอกจะมาทำไม เอาจริงๆเป็นผมผมก็ไม่ไป มึงไลฟ์คนเดียวคนดูพันกว่า ไม่เคยให้ เอฟ ซี มาช่วยพวกกูตามดูพวกกูเลย คนดูเท่าไหร่ครับสามสิบห้าสิบเจ็ดสิบ อย่างมากก็สองร้อย มันไม่พอได้เงินหรอกเขาไปเขาไปไลฟ์สดอย่างอื่นดีกว่า สวัสดีพี่บังออนครับนะ เขาก็ไปดูอย่างอื่นดีกว่าไปติดตามไอวีอดอ่ะมันไปตามน้องอุ๋งอิงอ่ะดีอยู่แล้วดีอยู่แล้ว นะ กลับมาให้คนอื่นเขาหัวเราะเยาะ กลับมา ไปไลฟ์ที่โรงพักดาวอังคาร โดนนายพรานไล่ออกจากโรงพัก ทำให้คนอื่นหัวเราะเยาะเปล่าๆไปตามน้องอุ๋งอิงคนดูมันเยอะอยู่นะ มันอะไรนี่ง่วงแล้วคนดูยี่สิบ <laughs> คนดูยี่สิบ <laughs> เอ้ย แถม ไปสร้างอะไรนะสร้างสตอรี่ ไปคุยกับนายพรานอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเสร็จแล้วมาขึ้นไลฟ์ฟ้องแน่ฟ้องแน่มึงไปเอาอีกคนที่ใส่หน้ากาก มา เป็นผู้เสียหายเอาไปฟ้อง เออ นะเอาอีคนที่ใส่หน้ากากเนี่ย นะที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยนะ เออ สุเทพเขาไม่ได้ร้องขอคุณวิลาวัน เขาบอกไม่ต้อง ถ้าร้องขอ ก็ช่วยเหมือนกัน <laughs> คือต้องร้องนะครับต้องร้องขอสุเทพเขาไม่ต้องเขาพูดเองเออนะครับนะ เทพบอกไม่ต้อง สุเทพจัดการได้อ่าก็ครับ ถ้าร้องขอมาก็ช่วยครับนะ นะ เออ ถ้าร้องขอมาก็ผมก็ช่วยได้ตามกำลังแหละครับ แต่จะช่วยทุกคนแหละช่วยเพื่อนไม่หรอกวันหลังหน้าวันหลังเรามีปัญหาเขาก็ช่วยเราตรงตรงเนี้ยนะครับเราก็ช่วยกัน อยู่ด้วยกันสู้มาด้วยกันนะ ครับ เออสวัสดีญาติน้องจันเจ้าครับ อีคนใส่หน้ากากเนี่ยนะอีคนใส่หน้ากากเนี่ย เขาบอกว่ามันโดนตรวจฉี่สวัสดีคุณสันติครับ มันถ้ามันไม่โดนตรวจฉี่มันถูกใส่ร้าย ก็ให้มันไปแจ้งความร้องทุกข์ แค่นั้นเองนะ แค่นั้นเอง นะ เออ มึงเดือดร้อนอะไร แหมไปยุเจ้าของโรงแรมเจ้าของโรงแรมไม่เล่นด้วยไปยุนายพราน ให้นายพรานเป็นคนร้องทุกข์กล่าวโทษ ทุเรศที่ผายเลยนายพรานก็ไม่เล่นด้วย แต่มาขี้โม้ ขึ้นไลฟ์ขี้โม้ คือเวลามึงโม้เนี่ยนะนะเวลามึงโม้เนี่ย กูถามหน่อย มึงไม่อายเหรอไอ้เงิบ เวลาขึ้นไลฟ์ขี้โม้เนี่ยมึงอายมั้งไหมกูถามนี่ <laughs> โอ้ ไอ้เตี้ยมึงโดนแน่เหรอ กลัวจังเลยนะกลัวจังเลย เออ นะ กลัวจริงๆ ดู <laughs> มันหาว่าผมผมไม่ตัดคลิปใครมา จะโดนไปด้วยเหรอ เอาเลยเอาเลยเอาเลยกลัวจริงๆเลยนะ ไม่เกี่ยวกับมึงเลย เรื่องมันเกิดมาจากอีกคนที่ใส่หน้ากากไปด่าแม่คุณนาทีไม่เกี่ยวอะไรกับมึงมึงเป็นคนด่าเองหรือเปล่าล่ะ เออแล้วมึงค่อยเดือดร้อน ดูนะ ใช้คนอื่นเขาทำงานน่ะรู้จักบุญคุณเขามั่ง เอาแต่ผลประโยชน์ตัวเอง เป็นไงล่ะ นะข่าวเขารั่วออกมาแล้วนะ <laughs> เจ้าของโรงแรมเขาไม่เล่นอยู่แล้วคุณวีวี คือเอาไม่ต้องพูดเยอะ เขาไม่หาเรื่องใส่ตัวหรอก เขาอยู่คนอยู่ที่นั่น เอฟ ซี คิดง่ายๆโรงแรมเขายังอยู่ตรงนั้น โรงแรมยังต้องอยู่ตรงนั้นครับ พวกมันไปเดี๋ยวมันก็หายไปไหนก็ไม่รู้ไปหาเรื่องให้เขาทำไมล่ะ โรงแรมกับเจ้าหน้าที่นายพรานเนี่ย โรงพักดาวอังคารเนี่ย เขาต้องทำงานร่วมกันเขายังต้องอยู่ด้วยกันอีกนาน เขาจะไปนั่นกันเองทำไม โอ้มึงมีสมองหรือเปล่าไอ้เงือบ ใช่ไหมล่ะ อ่ะ โรงแรมเขาต้องอยู่ร่วมกัน เขาต้องอยู่ร่วมกัน <laughs> ตัวมันเองไปถึงไปยุให้เขาไปแจ้งความไปฟ้องไปอะไรไม่รู้แล้วเธอ อ่ะ แล้วเธอ แตกแล้วครับ เอฟ ซี แตกจริงๆ <laughs> ยืนยันนะครับยืนยันนะ คุณนาทียืนยันมาแล้วเมื่อกี้กิงกลางไปถามมาแล้วแตก ขอความช่วยเหลืออะไรไม่ได้มันจะไปช่วยอะไรได้ครับ ไม่ช่วยมาในเรื่องคดีเนี่ย ไม่ช่วยมาเป็นทนายให้ ก็น่าจะช่วยอ่ะสมมติผมเป็นเป็นไอ้หอนเนี่ย ไอ้หอนนะรู้จักไอ้หอนคือใคร ผมเป็นไอ้หอนเนี่ย เฮ้ยมึงอย่างน้อยมึงก็ช่วยบอก เอฟ ซี มึงหน่อยให้มาช่วยกูหน่อย เอาช่วยกันหน่อยนะคนละนิดๆหน่อยๆไปหลังไมค์เลยไปติดต่อไลน์เลยไลน์นี้ไปติดต่อกันเลย เออแล้วบอกด้วยนะให้ด้วยความเสน่หา ไม่มีครับไม่เคยประกาศ เอาไว้กินเอง แต่เปิดรับบริจาคให้คนอื่นที่ไม่เคยมาช่วยอะไรมันเลยอ่ะเอามึงลองคิดดูไอ้อด มึงลองคิดดูไอ้หอน ที่เปิดรับบริจาคให้คนอื่นน่ะพวกมึงก็ช่วยกันประกาศไหมพวกมึงก็ช่วยกัน ใครก็ไม่รู้อยู่นครปฐมใครก็ไม่รู้อยู่บุรีรัมย์ ไอ้อดก็ช่วยช่วยประกาศ ไอ้หอนก็ช่วยประกาศแต่เวลามึงโดนคดีมามันเคยช่วยมึงไหม กูนะว่าถ้าเป็นลูกพี่คนเนี่ย ควักแล้วเอาไว้ไปไว้หมื่นนึงอ่า อย่างหรือไม่ก็ช่วยเพื่อนฝูงประกาศ ไม่มีเงียบกริบเอาไว้แดกเอง เอาไว้รอกู มีสบโอกาสก่อน เออ นี่อันนี้น่าสนใจกว่าหอนกับวีอด สี่หมื่นห้าพันห้าร้อยบาท ธนันรับประกันจ่ายชัวร์จ่ายจริง ใครก็ได้ที่มีหลักฐานในการเปิดหน้ากากอีกคนที่ใส่หน้ากากได้ มีเงินรางวัล
ผัดผักบุ้งไฟแดงกันจ้า
สี่หมื่นห้าพันห้าร้อยบาท
หมูสามชั้น
อ่ะ เออ อ่ะ <laughs> อันนี้ดีกว่า
ผัดผักบุ้งไฟแดง
จะไปจริงใจอะไรกับพวกมัน พวกมันเนี่ยไอ้สามตัวเนี่ยมันไม่เคยจริงใจกับใคร สามตัวนี้นะ มันเอาแต่พวกมันมันมีทีมงานอยู่ข้างหลังอีก เวลามันทำอะไรมาได้มันก็ support ทีมงานนั้นมันคือขบวนการนำโดยคนที่ใส่หน้ากากมันเป็นโจร
อร่อยอร่อยจ้า
นะมันเป็นแก๊งต้มตุ๋น
หิวข้าวแล
อัน้นี้พูดเต็มๆไปฟ้องเอาอีกคนที่ใส่หน้ากากอ่ะ
วหิวข้าวแล้ว
นะ อ่าทำมันเป็นด่ากู เป็นด่าเมียกูเหรอเฮ้ยมึงไม่ได้ครึ่งก็หรอกอย่ามาเทียบเลยนะหน้าอย่างมึงอ่ะให้โมมาใหม่มึงต้องไปเกิดใหม่ว่ะ <laughs> มึงต้องไปเกิดใหม่ นะอีคนที่ใส่หน้ากากมึงต้องไปเกิดใหม่ ด่าได้แต่ถุนก็ถุนแค่นั้นเหรอ เจ็บจังเลยเจ็บ เขาด่าเมียผมใหญ่เลยเว้ย อะไรมึงก็ไปอะไร อะไร มึงดูกูนี่นะนะ อีลาตายมึงดูกูนี่ กูน่ะแข็งโป๊กแน่นปึก นะไม่ระคายผิว <laughs> ใช้แต่คำพูดสะทุนสะทุนแบบมึงอะนะอีหลีมึงน่ะของแท้ โอ้ดูสภาพร่างกายมึงแล้วใช่เลยเฮ้ย โอ้โห
ผักบุ้งไฟแดง
นะ อีดากดำ มีคนส่งข่าวมาบอกมึงมึงเคยสวิงสองเลยเหรอฝรั่งสองคนเลยเหรอโอ้มึงแน่นี่หว่า คนละห้าร้อยใช่ไหมสองคนพันหนึ่งใช่ไหม <laughs> โอ้แม่งมึงนี่สุดยอดนะ สองคนเลยเหรอ <laughs> สองคนพันเหรอ โอ้ย มึงเทียบไม่ได้หรอกอย่ามาเทียบกับกูมันคนละรุ่นกันนะมึงอ่ะมันหัวซุกหัวซุนหางจุกตูด กูถามมึงจริงๆเหอะอีอีคนที่ใส่หน้ากากเนี่ย มึงกล้าเดินเข้าห้างเปล่าวะ ฮะมึงกล้าเดินเข้าห้างแล้วป่ะ ชีวิตมึงมีความสุขไหมกูถามเนี่ยเข้าห้างต้องใส่หน้ากากไหมเพราะหน้าจริงเขาก็รู้กันหมดแล้วไปแล้วอันแน่อีนี่แน่เลยเดี๋ยวจะมาเดินแถวบ้านกูเจอ กูจะแหกปากตะโกนทักแม่งไง
ไปไปเราไปผัดผักบุ้งกันดีกว่า จบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ
นะ
สวัสดีค่ะ